สบายดีจ้า สวัสดีค่ะ ในระยะเวลาที่ผ่านมานี้ทุกคนก็คือสิเห็นยูทูบเบอร์ลาวหลายๆช่องที่มักเฮ็ดคอนเทนต์ออกมาประมาณว่า สาวลาวคนใหม่เปิดใจพร้อมคุย สาวลาวเปิดใจพร้อมคุยหนุ่มไทย หรือว่ามีอีกแล้วมาอีกลาย อย่างประมาณนี้เนาะ คอนเทนต์แบบนี้เราสิเห็นหลายในช่องที่เป็นยูทูบเบอร์ลาวนำเสนอ สิถามว่าคอนเทนต์แบบนี้นี่ผิดบ่ อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองของไผมันเนาะ แล้วแต่มุมมองของแต่ละคน สำหรับเฮาก็บ่ขอออกความคิดเห็น คลิปนี้เฮาสิมาเว้าเรื่องความฮักของคนสองคน ถึงว่าความฮักมันสิเป็นเรื่องของนามธรรม ที่ว่าบ่สามารถจับต้องได้ แต่ว่าเรื่องนี้เฮาก็สามารถรู้สึกได้ด้วยตนเองเนาะ บางเทื่อกว่าเฮาสิรู้สึกว่าฮักไผคนหนึ่ง เฮาก็อาจสิรู้สึกเจ็บก่อนก็เป็นไปได้ ในเรื่องความฮักนี้ก็มีหลายคู่ที่ว่าสมหวัง แต่ก็ยังมีบางคู่ที่ว่าเพิ่นบ่สมหวังในความฮัก แล้วก็ไปบ่ถึงฝั่งฝัน แต่ว่าคู่ที่ผิดหวังนั้น กระแสทางสื่อมันก็สิมาแรงกว่าคู่ที่สมหวัง จนมันกลบภาพคนที่สมหวังไปหมดแล้ว เมื่อฟังมาฮอดจุดนี้เสียงแว่วๆก็สิลอยเข้ามาว่าหนุ่มไทยถูกสาวลาวหลอกจนหมดดาก หนุ่มไทยถูกต้มอีกหลาย แบบนี้เราก็มีให้เห็นอยู่เต็มสื่อไปหมดเลยเนาะ สำหรับคลิปนี้ทางช่อง illa Share กับทีมงานไทยลาว ก็มีข้อคิดเล็กๆน้อยๆให้กับ เอฟ ซี ทุกๆคน เพื่อว่าข้อมูลนี้มันสิเป็นประโยชน์บ่หลายก็น้อย ให้กับทุกคนเนาะ ทางทีมงานไทยลาวเพิ่นก็ได้รวบรวมข้อมูล เพื่อให้หนุ่มไทยไว้เป็นข้อคิดข้อเตือนใจสำหรับหนุ่มๆคนใดที่ว่ากำลังมักฮักสาวลาว หรือว่าสนใจอยากมีแฟนเป็นคนลาว เพราะว่าความฮักเป็นสิ่งที่งดงามเสมอ ถ้าว่าความเข้าใจของทั้งสองฝ่ายอยู่ในจุดที่สมดุล กระดาษนี้ก็เป็นข้อมูลบางส่วนที่ว่าทางทีมงานไทยลาวเพิ่นได้เก็บรวบรวมมาให้น้อง ได้เป็นผู้นำเสนอความรู้นี้ ซึ่งข้อมูลนี้เพิ่นก็ได้ใช้เวลาเก็บในช่วงเวลาหนึ่งคือกัน สำหรับคลิปเต็มก็มีข้อมูลที่ค่อนข้างหลาย ซึ่งตอนนี้เพิ่นก็กำลังเก็บรวบรวมเพิ่มเติม แล้วก็มีการตรวจสอบแก้ไขเพื่อว่าให้ข้อมูลถูกต้องที่สุดก่อนเฮาสินำออกมาเผยแพร่ สำหรับคลิปนี้ก็สิเป็นข้อมูลแบบย่อๆ เป็นข้อมูลบางส่วน ซึ่งน้องได้นำมาเผยแพร่ให้ทุกคนได้ฟังนำกันก่อน สำหรับคลิปหน้าน้องก็สินำข้อมูลแบบละเอียดมาให้ทุกคนได้ฟังนำกัน สำหรับคลิปนี้เราสามารถสรุปข้อมูลได้ย่อๆมาได้ประมาณนี้ก็คือ อืม
เอาตาม
เจ็ดข้อเพื่อใจหนุ่มไทยสาวลาว อันนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นให้กับหนุ่มไทยเนาะ ที่ว่าให้เพื่อใจไว้แน่ ถ้าเกิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันบ่เป็นไปตามที่เราคิด เรามาเริ่มข้อที่หนึ่งกันเลย ข้อหนึ่งของเรา สาวลาวตอบโจทย์หัวใจหนุ่มไทยได้แท้บ่ ข้อนี้หนุ่มไทยก็ต้องถามใจตัวเองให้ดีๆเนาะว่าสิ่งที่เรารู้กับสิ่งที่เราเห็น มันอาจสิแตกต่างกันก็ได้ บ่ว่าสิเป็นเรื่องนิสัยใจคอ น้ำจิตน้ำใจ คำเว้า ซึ่งการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน มันก็ต้องใช้เวลาค่อยๆเรียนรู้กันไปแบบช้าๆ แต่ได้พร้าเล่มงาม เวลามันก็สิพิสูจน์ว่า สาวลาวสามารถตอบโจทย์หัวใจหนุ่มไทยได้แท้บ่ ถ้าว่าเกิดว่าคุยๆกันไป แล้วเราบ่สามารถเป็นผัวเมียกันได้ แบบนี้เราก็ยังสามารถฮักแพงกันแบบพี่แบบน้องได้ แบบนี้ก็สิบ่เฮ็ดให้เสียใจหรือว่าเสียน้ำใจทั้งสองฝ่าย ข้อสองของเราก็คือเรื่องการเดินทาง ความฮักทางไกลสุดท้ายต้องเลือกหม้องอยู่ ข้อนี้มันก็ต้องมีคนเสียสละบ่คนใดก็คนหนึ่งเนาะ ว่าสิไปอยู่กับอีกฝ่ายหนึ่งบ่ ถ้าว่าเรื่องนี้เราตกลงกันบ่ลงโต สุดท้ายแล้วทั้งสองฝ่ายก็ต้องแยกย้ายกันอยู่ ปัญหานี้มันก็มีให้เห็นอยู่หลายคือกัน มาเรื่องข้อสามเฮา ข้อสามเฮาเป็นเรื่องของอายุ อายุเป็นเพียงตัวเลข คำเว้าคำนี้ฟังเบิ่งแล้วมันก็คือเป็นการเว้าแบบลิ่นๆ แต่ว่าในระยะยาว อายุที่มันแตกต่างกัน มันก็อาจสิมีปัญหากันได้ ถ้าว่าความคิด ทัศนคติ มุมมองที่มันแตกต่างกันหลาย ข้อสี่ แนวอยู่แนวกิน อย่างที่ทุกคนเคยเห็นช่องยูทูบเบอร์ลาวที่อยู่แถบชนบท ทุกคนก็สิรู้กันดีว่า คนลาวส่วนหลาย ในการหาอยู่หากินแม่นยังพึ่งพาอาศัยธรรมชาติเป็นหลัก ก็คือส่วนใหญ่แม่นยังมีการฆ่าสัตว์เพื่อมาเป็นอาหาร ข้อนี้นี่ทางทีมงานฝั่งไทยเพิ่นได้เว้าว่า ปัจจุบันฝั่งไทยนี่เพิ่นบ่นิยมฆ่าเองแล้ว ส่วนหลายแม่นไปซื้ออยู่ตลาดมากินเอา มันง่ายแล้วก็สะดวก แต่ว่าทางชนบทเราเองส่วนหลายแม่นต้องเฮ็ดกินเอง อันนี้หนุ่มไทยคิดว่าจั่งใดข้อนี้ เพราะว่าเรื่องอาหารการกิน สัตว์บางชนิดหรือว่าอาหารบางประเภท คนไทยก็สิบ่นิยมกินกันเนาะ อันนี้ก็เป็นวิถีชีวิตของคนลาว ข้อนี้หนุ่มไทยรับได้บ่ มาต่อข้อห้าของเรา เรื่องฮีตคองประเพณี ฮีตคองคือความเชื่อ ฮีตคองประเพณีบ่แม่นศาสนา แนวที่เห็นกับแนวที่รู้ มันก็อาจสิเป็นคนละอย่างกันก็ได้ การยอมรับฮีตคองของแต่ละท้องถิ่น ถือว่าเป็นความงดงามที่เราแสดงออกมาให้เห็นได้ มันก็มีฮีตคองหลายอย่างเนาะที่ว่าไทยลาวเราแตกต่างกัน เช่นว่าการแต่งงานระหว่างไทยลาว อันนี้ก็มีข่าวด้านลบๆออกมาให้เห็นอยู่เรื่อยๆ อันนี้ลองให้หนุ่มไทยหาข้อมูลบ้านผู้สาวที่เรามักเบิ่งว่าบ้านที่ผู้สาวเราอยู่นี่มีฮีตคองแบบใด เพราะว่าแต่ละหม้องแต่ละท้องถิ่นอาจจะมีฮีตคองที่แตกต่างกัน เรามาต่อข้อหกกัน ข้อหกที่หลีกเลี่ยงบ่ได้เลยก็คือเรื่องคนอ้อมข้าง ต้องยอมรับเลยเนาะว่าข้อนี้เรื่องคนอ้อมข้างแม่นมีผลต่อความรู้สึกของคนลาวพอสมควร แม้ว่าคนคนนั้นนี่สิบ่แม่นญาติพี่น้องกันเลยก็ตาม เว้าง่ายๆเลยก็คือ คนลาวแม่นยังแคร์สายตาชาวบ้านพอสมควร บ่ว่าเรื่องนั้นสิเป็นเรื่องที่ดีหรือบ่ดีก็ตาม และข้อสุดท้ายของเราข้อเจ็ด เรื่องทัศนคติ มุมมองความคิดคือเข็มทิศในการครองคู่ ทัศนคติเป็นเรื่องที่สำคัญหลาย การที่ปล่อยให้คนสองคนที่ว่ามีทัศนคติที่ว่าแตกต่างกันคัก มาใช้ชีวิตร่วมกัน โดยเราหวังว่าอยู่ๆกันไปเดี๋ยวก็ดีกันเอง อันนี้เป็นความคิดที่ร้ายแรงหลาย เป็นเรื่องที่อันตรายเลยเนาะ ญ้อนว่าทัศนคติ ความเชื่อ ความคิด กับนิสัย แทบจะกลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกัน มันเป็นเรื่องยากที่ว่าเราสิแยกออกจากกันได้ เอาง่ายๆเลย การที่เราที่ว่าสิไปเปลี่ยนนิสัยของคนคนหนึ่ง ทุกคนคิดว่ามันเป็นเรื่องง่ายบ่ อันนี้น้องคิดว่าทุกคนน่าจะมีคำตอบในใจอยู่แล้ว การที่ว่าเรามีทัศนคติ ความคิด ความเชื่อที่ใกล้เคียงกัน ก็น่าสิเป็นทางที่ปลอดภัยที่สุด และก็สามารถลดความขัดแย้งได้ในการอยู่ร่วมกัน สำหรับคลิปนี้ก็เป็นข้อมูลย่อๆ ที่ว่าน้องได้เอามาสรุปให้ทุกคนได้ฟังนำกันก่อน ก่อนที่คลิปเต็มสิได้นำออกมาเผยแพร่ต่อไป สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้น้องก็ขอขอบพระคุณทีมงานไทยลาว ที่ว่าเพิ่นได้รวบรวมข้อมูล ตรวจสอบและก็ไว้วางใจให้ทางช่อง illa Share เป็นผู้นำเสนอข้อมูลความรู้นี้ ถ้าว่ามันพอสิเป็นประโยชน์กับ เอฟ ซี ได้แน่บ่หลายก็น้อย น้องก็ขอยกความดีนี้ให้กับทางทีมงานฝั่งไทยนะตรงที่นี้ด้วย ขอบคุณค่ะ ท้ายนี้ เอฟ ซี ทุกคนก็อย่าลืมติดตามคลิปเต็มในคลิปหน้าเด้อจ้า สุดท้ายนี้น้องก็ขอกล่าวคำว่าโชคดีร่ำรวย ขอให้ทุกคนมีความสุขกันทุกทั่วหน้าเด้อ สบายดี สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย